There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
กำแพงมาแล้ว โอ้โหเกิดตรงห้องที่แมวอยู่พอดีเลย
The mice have picked up some cheese.
ลงก่อนดีกว่าได้ขึ้น
เรียบร้อยระเบิดพีชีพไอเลมเต็มเต็มไปผงทางเดินแน่
แมวแมน เอโคตรถูก
แต่ยังไงสองตัวนั้นก็ระเบิดและข้างล่าง
ซันเดย์โกทูโก
เสียสละเสียสละ
ทูเดอะ
จริงเปล่าเนี่ย
แมว is invisible
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
กำแพงจะแตก
โอ้โอ้
ในไม่ช้า
A mouse has been eliminated.
อื้อ
ระเบิดพีชีพังกำแพง ใช่ไหม
ชอบโอเคผมไปแล้ว
กูตบมือให้เลย ระเบิดพีชีพพังกำแพง บายจ้าบาย คมบ้านายสุดยอดมาก <laughs>